ครับว่าตอนนี้เนี่ยการสมัครสวต่างๆ ก็มีการเปิดชื่อเปิดอะไรมาแล้วนะ เริ่มมีการแนะนำตัวกันแล้วนะครับ ล่าสุดนะพี่หนุ่มเมืองจันท์เขาได้โพสต์ใน Facebook บอกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่รักประชาธิปไตยมาก ส่งผู้บริหารลงสมัครสวเขตปทุมวัน กลุ่มสิ่งแวดล้อม ผังเมือง อสังหาริมทรัพย์ และสาธารณูปโภค 9 คนจาก 15 คน กลิ่นฮั้วสวเริ่มโชยมานะครับ กลิ่นฮั้วสวเริ่มโชยมานะครับ นะครับ นะครับหรือเปล่าพี่หนุ่มเมืองจันท์ทำไมพี่หนุ่มเมืองจันท์เขียนกราฟ กราฟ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  เอาใหม่ กลิ่นฮั้วสวเริ่มโชยมานะกราฟ กลิ่นฮั้วสวเริ่มโชยมานะกราฟ กลิ่นฮั้วสวเริ่มโชยมานะครับ อ๋อไม่ใช่กอไก่ กลิ่นฮั้วสวเริ่มโชยมานะครับ อ๋อ เป็นวัยรุ่นไง นะกราฟ กราฟ กราฟ อย่างเงี้ย เอาไปไหนมากราฟ อย่างเงี้ย อ๋อ ไปไหนนะกราฟ นะกราฟ อ๋อ พี่หนุ่มเมืองจันท์นี่เขาวัยรุ่นคุณนะ อย่าไปคิดอะไรมาก